อยู่ในระบบ 40% นะครับการจัดการตรงนี้นะครับ เมล็ดพันธุ์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็มีส่วนร่วมที่จะเฮ็ดให้เฮาสำเร็จคือเฮาเลือกพันธุ์ดีเฮาก็มีโอกาสได้ดีนะครับคันเฮาเลือกพลาดเฮาก็เสียโอกาสเพราะฉะนั้นแล้วเมล็ดพันธุ์มีความสำคัญอยู่ 15% นะครับเฮาต้องเลือกต้องคำนวณตัวนี้ให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาคือดินดีน้ำดี อันนี้ก็มีส่วนที่จะขับเคลื่อนเฮาสู่ความสำเร็จนะมี 15% ครับดินดีน้ำดีนะครับ และต่อมาครับสิ่งที่สำคัญคือปุ๋ยดียาดีนะครับ 15% นะครับ และการตัวนี้ครับฤดูการผลิต เนี่ยเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้คือเวลาเฮาเลือกบ่ถือเนาะฤดูกาลอาจจะมีการพลิกผันคือธรรมชาติบางเทื่อก็แล้งบางเทื่อก็ท่วมอันนี้คือเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ นะครับอันนี้มีส่วน 15% นะครับในส่วนนี้ครับที่จะ บริษัทมีอะไรที่เฮาแนะนำได้คือปุ๋ยดียาดีอันนี้บริษัทมีอะไรเนี่ยให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้ได้ทุกขั้นตอนครับแก่การใส่ตั้งแต่คุณสมบัติกับพันธุ์ดีทางทีมงานเฮาก็สามารถที่ ให้คำแนะนำกับพี่น้องคือได้เฮาลองมาหลายพันธุ์นะครับว่าพันธุ์ใดที่จะเหมาะสมนะครับคือตัวนี้นะครับดินดีน้ำดีการจัดการขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรอีกนะครับ การเตรียมแปลงอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับคือการเตรียมแปลงอยู่กับการจัดการของพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ อันดับแรกครับการเตรียมแปลงเราต้องไถรถไถใส่ผานสามก่อนนะครับคือเราไถให้ลึกๆไว้นะครับไถลึกได้เท่าใดแห่งดีครับเพราะว่ามันลึกเนี่ยดินเฮาสิโป่งสิล้วนนะครับคือไถดินไถเท่าแรกคือตากดินไว้7มื้อครับ7มื้อถึง10มื้อนะครับตากเพื่ออย่างครับฆ่าเชื้อฆ่าแมลงในดินโดยแสงแดดนี่ครับเป็นการฆ่าเชื้อในดินนะครับ ต่อมาเขาก็คือพรวนดินโดยผานเจ็ดผานเจ็ดคือย่อยดินนะครับจากดินที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆเขาก็ย่อยให้มันเล็กลงนะครับให้มันพรวนขึ้นมานะครับ นี่ครับลักษณะการไถคือไถให้ลึกไว้นะครับลึกไว้เท่าใดแห่งดีนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่เฮ็ดให้ดินมันงามเฮ็ดให้พริกเขาสำเร็จคือเขาต้องเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับลงในดินให้หลายๆเลยครับคือจำพวกเนี่ยครับขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัว เขาใส่ลงไปนะครับอันนี้ใส่คือมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าสิ่งความสำคัญกับความ สำคัญก่อนที่สำเร็จเนี่ยคือเขาปรุงดินซะก่อนนะครับถ้าดินเขามีคุณสมบัติดี มีธาตุอาหารในดินเพียงพอนั่นแหละครับพืชเขาสิงามนะครับ นี่ครับปุ๋ยเป็นขี้งัวนะครับเป็นขี้งัวถ้าผู้ใดบ่มีนี่มาถามผมก็ได้ครับเขาสวนกวางกะหลายขี้ไก่กะหลายขี้งัวนมกะหลายครับ นี่ครับ ปุ๋ยคอกที่จำเป็นต้องเฮาจะต้องปรุงดินนะครับอย่างน้อยๆคือ1ตันถึง2ตันต่อไร่อันนี้ครับถึงจะเพียงพอต่อพริกปลูก1ไร่นะครับ เนี่ยคือเพียงพอของผมเนี่ยครับเป็นดินทราย ท่านประธานบริษัทเนี่ยครับเพิ่นมาเว้าเรื่องปุ๋ยเนี่ยเพิ่นว่าเติมหลายเท่าใดแฮ่งดีเพิ่นบอกว่า4ตันผมใส่4ตันครับ และดินของผมพริกมาทันทีเลยครับจากเป็นดินทรายล้วนๆจากดินที่มันเสื่อมใส่หลายเท่าใดแฮ่งดีครับพวกนี้นะ ยังหาบ่มีได้ครับ1ถึง2ตันต่อไร่อันนี้คือว่าเพียงพอนะครับ นี่ครับเป็นพวกปุ๋ยนะครับ นะครับ การใส่คือเฮาใส่ในดินลักษณะการใส่บางคนเขามองข้ามนะเกษตรกรใส่แล้วปลูกเลยอันนี้คือบ่ถูกต้องนะครับคือเฮาใส่แล้วเฮาไถพรวนดินเอาโรตารี่ปั่นไว้กับดินก่อนนะครับคือเฮาหมักให้ปุ๋ยคอกกับดินเนี่ยให้มันสลายตัวเข้ากันซะก่อนเพื่อที่จะให้ปุ๋ยคอกเนี่ยคายแก๊สออกนะครับเฮาสังเกตง่ายครับว่าถ้าปุ๋ยคอกพร้อมที่จะปลูกพริกเนี่ยเฮาสังเกตว่าถ้ามีหญ้าเกิดขึ้นมานั่นแหละครับปุ๋ยคือเขาคายแก๊สออกมาหญ้ามันเกิดแล้วเขาก็จะไถแปลงปลูกพริกต่อไปนั่นแหละครับ นะครับคือเขาไถพรวนเรื่อยๆครับไถเรื่อยๆแห้งดีครับไถพรวนไปพรวนมาคือการปลูกพริกเนี่ยเขาต้องวางแผนดีๆการเตรียมแปลงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่าเพิ่งใจร้อนครับบางคนปุ๊บ กล้าแล้วถ้าเราไถแปลงอันนี้คืออยู่ในบนแนะนำครับให้เตรียมแปลงซะก่อนจังสิมากล้านะครับคือหลักสูตรนี้เขาเตรียมโดนเท่าใดแห้งดีครับ นะไถหลายๆรอบนะครับนี่ครับใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับวานใส่ไปเลย นะครับเนี่ยลักษณะการใส่ เนี่ยที่สำคัญคือใส่แล้วเขาเอาโรตารี่ปั่นนะปั่นคือปุ๋ยกับดินเนี่ยมันสิได้เข้ากันคลุกค่อยเข้ากันนะครับคือทางเลือกคือโรตารี่นะครับปั่น นะครับคือการยกร่องพริกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าพริกเนี่ยต้องยกร่องสูงนะครับ ความสูงของร่องเนี่ยครับให้อยู่ที่ประมาณ 20-30 เซนเพื่ออย่างครับเพื่อให้น้ำมันระบายนะครับเพื่อให้มันเวลาน้ำมันขังในพริกเขาสิบ่ชอบนะบ่มักน้ำหรือเป็นพืชเป็นปุ๋ยทุกอย่างเนี่ยถ้าน้ำขังแล้วเขาสิตายนะครับลักษณะการจากการไถหมักปั่นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเอากับมายกคู่ไว้จังซี่ครับ นะครับ ยกร่องสูง 20-30 เซนนะครับลักษณะการยกร่อง นะครับ
เพราะว่ามัน
สันร่องที่เขายกขึ้นมาเขาก็เอาขาดเกียร์นะครับในภาพกับคุณทวีนะใส่กางเกงขาสั้นเพิ่นไปหาหัวหน้าตุ้มหัวหน้าให้ขาดเกียร์เบิ่ง
ใส่ซะ
หัวหน้าเกษตรขาดด้วยเพิ่นสิถ่ายรูปนะครับเพิ่นก็ได้ถ่ายรูป นะครับ ต่อไปคือการเพาะพริกนะครับการก่อนเราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วลักษณะที่ผ่านมาคือการเตรียมดินที่นี่เขาการเพาะไว้ครับ การพันธุ์พริกที่ผมแนะนำคือว่ามีส่วนสำคัญคือ 15% คือเขาเลือกนะครับแต่ว่าสาลิกาหรือทองระยะที่เขาแนะนำตัวนี้ก็ให้ผลผลิตตอบแทนกับเกษตรกรได้ในระดับที่ดีมากๆเลยนะครับ ทองระยะตัวนี้ครับ เนี่ยครับคือการเพาะนะครับลักษณะการเพาะของคุณทวีของยูนิไลฟ์เฮานะครับ มีส่วนประกอบสำคัญคือมีกระติกน้ำร้อนนะครับกับน้ำเปล่าธรรมดานี่นะครับคือน้ำร้อนที่เฮาส่งกาแฟนี่แก้วหนึ่งน้ำเปล่าแก้วหนึ่งเฮามาผสมใส่กันครับมันสิได้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 45-50 องศา นะครับ แล้วก็เฮาเอาในพริกเนี่ยครับแกะป๋องออกปุ๊บใส่ผ้าห่อไว้นะครับเฮาต้องมีผ้าห่อนะครับถ้าบ่มีผ้าห่อมันสิกระจายห่อผ้าแล้วก็มัดไว้นะครับเอาไปจุ่มน้ำร้อนนี่ครับน้ำที่เฮาผสมกันแล้วก็เฮาเอาซีวิวนะครับซีวิวไปแช่ลงไป ซีวิวคือการกระตุ้นออกรากนะครับและที่พี่ตุ้มบอกเมื่อกี้คือมีตัวเสริมขึ้นมาคือนีโอซินพัทเพื่อเฮ็ดให้รากเขายาวนะครับคือลักษณะการแช่ นะครับ การแช่พริกเป็นเปลือกหนาเฮาใส่เวลาในการแช่อยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ แต่ละพืชบ่คือกันนะครับถ้าพืชมีเปลือกบางเฮาก็สิย่นเวลาลงนะครับอย่างพริกนี่เป็นเปลือกหนา เฮาแช่อย่างน้อย4ชั่วโมงค่อยเอาขึ้นมานะครับ คือดินเพาะก็มีส่วนสำคัญในการเพาะนะครับคือดินเพาะที่อยู่ในไร่เขาแนะนำก็คือของคัดแมนนะครับถ้าเป็นดินปลูก6ถุงลอยเนี่ยอันนี้คือเขาบ่แนะนำเป็นดินเพาะคือเป็นดินนำเข้านะครับในดินมันสิเป็นก้อนเขาต้องขยี้ออกจังซี่ครับเขาขี้ให้มันเป็นเนื้อละเอียดก่อนนะครับ ผ่าอันนั้นเมื่อกี้ที่ผมก็บอกไปว่าเฮาแช่น้ำพริก4ชั่วโมงแล้วเฮาเอาขึ้นจากน้ำเฮาไปใส่ในกระติกไว้ครับ เฮาเอาไปบ่มไว้ค้างคืนไว้อยู่ประมาณสัก2คืนถึง3คืนนะครับให้เขาอบไว้เพราะว่าเวลาเขาผ่านไป3คืนแล้วลักษณะเขาก็สิเป็นลักษณะนี้ครับเขาสิแตกงอกลักษณะนี้งอกทุกในครับ หากก็สิเป็นศพนกถ้าเขาไป3คืน4คืนครับมันหากมันยาวมันเสียยากนะครับเวลาเขาหากยาวเขาเคลื่อนในพริกลงถาดเนี่ย โอกาสรากเขาสิขาด จะมาก็อยู่สัก2คืนนะครับบ่เกิน3คืนนะครับ นะครับเฮ็ดถาดเอาดินใส่ถาดแล้วก็ปาดเป็นเรียบนี่ครับ นะโรงเรือนนะครับโรงเรือนเพาะพริกก็มีส่วนสำคัญนะครับในการเฮ็ดโรงเรือนถ้าต้องยกพื้นสูงนะครับ เพราะว่าพริกเนี่ยบางคนเอาไปวางในถาดดินที่ผมเห็นพี่น้องหลายๆคนเฮ็ดมันบ่ถือนะครับเพราะว่ารากพืชมันได้ดินมันสิรากมันสิออกจากถาดนะครับไปดึงดินขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรายกพื้นขึ้นสูงนะครับบ่ให้มันติดดินนะครับ หลังคานะครับเฮ็ดทรงนี้ครับ แล้วก็มีผ้าพลาสติกใสนะครับคุ้มหลังคา บางคนมาคลุมเพื่อหยังครับมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับการคลุมผ้าประโยชน์อย่างแรกคือเฮาสิรักษาอุณหภูมิใต้ผ้าลงมานะครับมันสิเป็นอุณหภูมิที่ร้อนแล้วก็มีความชื้นนะครับมันเฮ็ดให้การให้ต้นพืชของเฮาเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับข้อที่2คือเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเม็ดฝนก็สิบ่ได้มากระทบกับถาดเพาะเฮาโดยตรงอันนี้บางคนบ่เข้าใจเนาะครับบ่มีผ้านี่ลงฝนลงมาถือถาดเนี่ยกระเด็นเสียหายเลยครับพอเฮาเพาะมากำลังสิดีๆนี่เสียหายเลยนะครับ แล้วก็เฮาต้องมีผ้าสแลมนะครับมาคลุมตรงพลาสติกไว้ผ้าสแลมตัวนี้คือพรางแสงบ่ให้ต้นกล้าเฮานี่กระทบกับแสงที่ร้อนๆเนี่ยเกินไปนะครับเฮามาคลุมไว้ในระยะแรกๆก่อนนะครับ นี่ครับคือผ้าสแลมนะครับคลุมไว้ลักษณะนี้เลยครับ เอาก็หยอดเม็ดไปครับ ถ้าเฮาหยอดใส่ถาดไว้จังซี่ครับ ถ้าเฮ็ดหลายๆถาดนี่เฮาซ้อนกัน แถวนึงเนี่ยครับบ่ให้เกิน6ถาดครับ5ถาดหรือ6ถาดบ่เกิน6ถาดนะครับหลายกว่าหันมันสิบ่ดีเนาะครับมันสิซ้อนกันเกินไป ซ้อนแล้วเฮาเอาผ้าคลุมไว้จังซี่ครับผ้าห่มคลุมไว้ คลุมไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิคลุมไว้3มื้อครับ บ่ต้องไปเปิดเบิ่งนะครับคลุมไว้เลย3มื้อ สมมุติคลุมมื้อนี้อีก3มื้อจังมาเปิดนะครับคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นเขากระตุ้นเขาให้เขางอกนะครับ พอผ่านไป3มื้อครับมาเปิดเบิ่งเขาลักษณะเขาสิเกิดนับมื้อเลยครับ ว่างกันครับนับไป25มื้อ พร้อมปลูกครับพริกแต่ว่าห้ามเกิน35มื้อ คือเขาเตรียมดินเรียบร้อย25มื้อเขาลงเลยครับ ระยะพริกคือ25ถึง30มื้อนี่เหมาะสมที่สุดครับ สำหรับการต้นกล้าที่ลงไปปลูกนะครับ ในช่วงแรกต้นกล้าเวลาเขาเพาะสิ่งที่สำคัญที่ตามมาคือพวกแมลงมาแน่นอนครับ คือไอยาที่กำจัดคือข้าวดาวกับไฟริดาเบนนะครับพวกแมลงพวกเพลี้ยไฟนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญแล้วก็ยูนิคนะครับเป็นตัวบำรุงเขานะครับเป็นตัวอาหารเสริมในช่วงต้นกล้านะครับ นี่ครับต้นกล้าช่วงนี้ครับแมลงที่ต้องการมากเลยนะครับคือยาเขาต้องกำจัดตรงช่วงนี้ถ้าแมลงเข้าช่วงนี้แล้วมันสิมีผลกับพริกตอนเป็นต้นเป็นดอกแสดงอาการแน่นอนครับ นี่ครับถ้าเราลงลักษณะนี้ให้ปุ๋ยคือจังให้ยูนิคหรือซีวิวนะครับสีพ่นไปนำเป็นอาหารเขาพร้อมกับยาป้องกันแมลงนำครับ อันนี้ครับให้น้ำ ต่อไปคือการเตรียมระบบน้ำเตรียมแปลงแล้วเพาะเมล็ดแล้วเรามาเฮ็ดระบบน้ำในแปลงเบิ่งครับ ระบบน้ำก็ขึ้นอยู่ความถนัดของแต่ละคนนะครับบางคนก็ใส่ถังบางคนก็ใส่เครื่องนะครับ นี่ครับใส่ถังก็คือปล่อยถังไปกับระบบน้ำหยดนะครับ ครับ อันนี้อยู่แม่น้ำชีเนาะมันก็ใส่เครื่องปั๊มขึ้นจากน้ำชีขึ้นครับ อันนี้คือเป็นระบบให้ปุ๋ยเนาะระบบรุ่นเก่านะครับ ครับเรื่องระบบน้ำมันก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนก็เฮ็ดแตกต่างกันการที่สำคัญคือเฮ็ดระบบน้ำเราต้องติดใส่กรองน้ำนะครับเพราะว่าตัวกรองตัวเนี้ยมีความสำคัญเวลาเราดูดน้ำขึ้นมาตะกอนมันสิไปติด อุดตันที่ระบบสายน้ำหยดเรานะครับเฮ็ดให้เราน้ำบ่ไหลคือเราใส่กรองนะครับใส่ให้มันสองตัวเลยนะครับ นี่ครับคือระบบน้ำหยดเป็นอย่างนี้ครับ นะครับการวางสายน้ำหยดของคุณทวีเพิ่นดึงอยู่ปลายเลยเมียเพิ่นดึงทั้ง เพิ่นยืนซื่อๆเลยครับเมียเพิ่นดึงไปพูดนะใส่
บ่ทันใจ
ครับ
เอ้ยบ่ได้มาบ่
นะครับ เดี๋ยวนี้ระบบน้ำหยดเนาะทั้งบริษัทเพิ่นเฮ็ดมาก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าเฮาเลือกแบบง่ายๆที่สุดนะครับให้เหมาะสมกับพื้นที่เฮานะครับเฮาบ่ได้ว่าเฮ็ดแบบนั่นแบบนี้นะครับคือมันลักษณะเดียวว่าคือ เฮ็ดให้มันมีความเหมาะสมนะครับ เตรียมระบบน้ำหยดการวางน้ำหยดที่แรกในแปลงเนี่ยเฮาวางสายอยู่ข้างๆก่อนเนาะวางข้างแปลงซะก่อนพอสิคุ้มผ้านะครับคันวางตรงกลางแปลงเฮาจ่อนี่สายมันสิขาดนะครับเฮาวางไว้ข้างใดข้างนึงนะครับ อุปกรณ์นะครับ สายน้ำหยดที่เฮาแนะนำนะครับเป็นสายน้ำหยดที่มีความห่างรูน้ำหยดอยู่ประมาณ20เซนนะครับ มันจะมีหลายขนาดมี10เซน20 30ถ้าเป็น30เหมาะกับมันสำปะหลังนะครับถ้า10มันก็ชิดไป สำหรับปลูกพริกเฮาคือ20นะครับถ้าห่าง20เซนนะครับ นะครับคุ้มผ้าเฮาคุ้มสายยางกันอยู่ขอบๆนะครับแล้วก็ เวลาบ้านเฮาเวลาคุ้มผ้าเนี่ยคือบ้านผมเป็นดินทรายต้องปกให้ทั่วเลยครับถ้าลมมาเนี่ยคือปลิว บางพื้นที่นะครับผมเห็นเขาคุ้มเนี่ยเฮ็ดห่างๆครับเอาดินตั้งไว้ก้อน2ก้อนก็อยู่ครับ แต่บ้านผมเฮ็ดบ่ได้ครับปลิวหนีเบิดเลยบ้านคุณทวีเฮ็ดได้บ่ครับเฮ็ดห่างๆคือเขาได้ไหม บ่ได้เนาะ นะครับการคุ้มผ้านี่ครับ ผ้าที่คุ้มนะครับของนี่อะไรเฮานี่คือแนะนำอยู่ที่เม็ดหนึ่งความเหมาะสมนะครับถ้าคนมีทุนหลายก็เม็ด20นะครับถ้า80นี่เฮาสิบ่นิยมนะครับเพราะว่ามันแคบ มันน้อยไปนะครับลักษณะที่เหมาะสมคือ1เม็ดนะครับ ลักษณะผ้านะครับผ้าคลุมมันจะมี2สีข้างนึงสิเป็นสีบรอนเงินข้างนึงเป็นสีดำ ผมเห็นบางสวนเนี่ยเอาสีดำขึ้นนะครับจริงๆแล้วตามหลักจริงแล้วเพิ่นให้เอาสีบรอนขึ้นนะครับ การคลุมผ้าครับเป็นอย่างคือพริกเฮาบางคนก็คลุมบางคนก็บ่คลุม ลักษณะของการคลุมผ้าเนี่ยมันสิเป็นการที่ว่าข้อแรกคือป้องกันวัชพืชป้องกันหญ้านะครับคือสิบ่ให้หญ้ามันเกิด ข้อที่2คือใต้ผ้าเนี่ยครับคือเขาสิรักษาความชื้นให้ดินนะครับถ้าดินเฮามีความชื้นพืชเฮาก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับถ้าเฮาบ่คุมเฮาให้น้ำแป๊บเดียวก็ระเหยหนีเบิดนะครับ ก่อนเฮาสิปลูกพริกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเฮาต้องฆ่าเชื้อในดินนะครับ บริษัทยูนิไลฟ์ครับก่อนปลูกพริกเงินแสนเนี่ยฆ่าเชื้อในดินก่อนนะครับ มีอย่างครับฆ่าเชื้อคือตัวเคโตเนี่ยครับตัวเคโตเนี่ยเขาสิเก่งในการฆ่าแมลงในดิน เพราะว่าแมลงในดินนี่เฮามองบ่เห็นครับนี่แหละปัญหาของเกษตรกรหลายๆคนเนี่ยบ่ใส่ยาตัวเนี้ย เวลาเขาปลูกไปปุ๊บนี่พวกเสียนดินหรือเขาเรียกไส้เดือนดินเนี่ยครับเป็นตัวอันตรายสำหรับพืชเลยครับถ้าเขากินรากปุ๊บเนี่ยรากเขาสิหยุดการเจริญเติบโต แล้วเขาไปขยายพันธุ์ในรากพืชเนี่ยมันสิเป็นปมเป็นรากปม แต่ว่าเคโตเนี่ยสามารถที่ฆ่าแมลงตัวนี้ ได้ดีเลยครับ กับสับล่าเนี่ยครับสับล่าที่เขาปล่อยไปในระบบน้ำก่อนเนี่ยการเตรียมดินก่อนสิลงกล้าพริกเนี่ยสับล่านี่คือเขา ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าครับ เพราะว่ารากเน่าโคนเน่ามันมีได้แล้วครับเชื้อราในดินมันเฮ็ดให้ต้นพริกเขาเนี่ยเกิดโรคคือเขาต้องเตรียมดินกันนะครับฆ่าเชื้อในดินก่อน
มันอายากด มันอายากดไปอีกกดไปอีกเทื่อนึง กด อ่า
แล้วกับไบโอซอยครับไบโอซอยตัวนี้คือ ซอยในการเฮ็ดให้ดินมันร่วนซุยเฮ็ดให้ดินมันโปร่งนะครับ ถ้าริ้วหรือสับล่าตัวนี้ก็ได้ครับเข้าสลับกัน อันนี้คือการเตรียมแปลงเนาะครับยาก่อนสินะการเตรียมแปลงก่อนที่ปลูกพริกนะครับ สับล่านะครับใส่ประมาณ50กรัมหรือ50ซีซีนะครับกรัมหรือคือ50ซีซีนี่ตัวเดียวกันครับ50กรัมนะครับผสมน้ำ ทาริวนะครับทาริวก็คือยา2ตัวนี้ มีคุณสมบัติคือป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าซับล่าสิเป็นยาที่พวกดูดซึมนะครับดูดซึม นะ เคโตนะครับเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ไบโอซอยนะครับเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินนะครับเฮ็ดให้โครงสร้างดินดีนะครับ การเตรียมปลูกพริกนี่นะครับเฮาเตรียมแปลงเพาะแล้วฆ่าเชื้อในดินแล้วเฮาสิเอาพริกเนี่ยมาลงแปลงนะครับ ต้นกล้าพริกที่บอกว่า25วันถึง30วัน ห้ามเกินนี้นะครับถ้าเกินนี้บางคน40มื้อก็มีครับเตรียมแปลงบ่ทันแล้วก็รากเขาสิขดแล้วก็เขาสิเดินยากนะครับ คือเหมาะสมเลยครับแปลงก็พร้อม ทุกอย่างก็พร้อมกล้าก็พร้อมเวลาคือ25วันถึง30วันนะครับ ก่อนที่ปลูกนะครับสิ่งที่สำคัญคือเขามองกันคือว่า บางคนเอาไปลงเลยลูกสวนผมหลายๆคนนี่ถ้าละตากแดดซ้ำแปลงค่อยพร้อมแล้วปลูกเลยอันนี้ข้อเสียตามมาแน่นอนครับ นี่ครับพริกเขาต้องไปตากแดดก่อนนะครับก่อนเขาสิเอาพริกเนี่ยไปลงดิน เพราะว่า ก่อนที่เป็นอย่างที่เขาต้องตากแดดนะครับเพราะว่าเขาลงสนามแดดจริงเนี่ยเขาบ่มีแนวมาบังเขา เฮาไปเขาปรับสภาพเขากับแดดก่อนนะครับให้เขาตากแดดก่อนค่อยๆตากนะบ่แม่นว่าเอามาตากปุ้มทีเดียวเลยบางคนว่าตากแดด7มื้อเอาเลยเอาออกจากถาดนะครับเอาออกจากโรงเรือนเนี่ยไปตากมันก็สิแห้งๆเหี่ยวๆสมมุติว่ายามมื้อเช้าเฮาก็เอาเปิดผ้าก่อนให้เขาได้รับแสงหลายๆนะครับถ้ามันแดดเฮาก็ปิดเขาไว้เฮาค่อยๆปรับเขาเข้าไปนะครับถ้าเขาปุ้มเดียวเลยเนี่ย เขาอาจจะชะงัก หรือปรับตัวบ่ทันถ้าเตรียมพร้อมแล้วครับลักษณะ การตากแดดพริกเนี่ยพริกจากสีเขียวเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองๆเพราะว่าเขาทนแดดแล้วนะครับเขาถึงไปลงปลูกในดิน นี่ครับลักษณะเห็ดจังซี่เลยครับนี่เอามาวางใส่แปลงสีตากดิน ลักษณะต้นกล้าที่พร้อมปลูกนะครับลำต้นเขาสีแข็งนะครับแข็งมากเลยนะถ้าเป็นอ่อนๆนี่คือบ่ลงเลยครับถ้าถูกแดดก็สีเหี่ยวหรือสิเปื่อยไปเลยนะครับ อันนี้อุปกรณ์เจาะผ่าเนาะอุปกรณ์ที่เขาเจาะผ่านะครับนะ เจาะเป็นหูเสียแล้วความห่างของการปลูกพริกนะครับ40เซนถ้าเป็นพริกแดงเนาะถ้าเป็นพริกพื้นบ้านนี่ก็ห่างจังน้อยนะครับเป็นพริกพวกพริกส้มยาวพริกสั้นเนี่ยต้องอย่างน้อยถึง80เซนนะครับเพราะว่าพริกที่เขาปลูกพริกแดงนี่คือ40เซนเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดนะครับ กับเจาะปึ๊บปึ๊บอย่างผมบอกว่าเอาสายยางไว้ข้างๆ เขาก็เจาะซะก่อนมันสิบ่ถือสายยางแล้วเขาก็ดึงสายยางเข้ามาตรงกลางนะครับสายน้ำหยดนะครับ นี่ครับ ก่อนสิปลูกนะครับสมมติว่ามื้ออื่นเขาสิปลูกมื้อนี้ครับ กล้าพริกเขาเนี่ยเขาต้องจุ่มน้ำซะก่อนคือหากะละมังใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ผสมน้ำกับซีอิ๊วนะครับ กับผ้าริ้วนะครับแล้วก็วางไว้ตรงดินนะครับ ซีอิ๊วกระตุ้นการแตกรากนะครับเฮ็ดให้รากเขาเดินเร็ว ผ้าริ้วป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับอันนี้จำเป็นนะครับต้องแช่ก่อนปลูกครับแช่อย่างน้อยคืนนึงครับสมมติว่าสิปลูกมื้ออื่นมื้อนี้เฮาแช่ไว้เลยครับยามมื้อแลงแช่ไว้มื้ออื่นเฮาก็ปลูกเลยครับ นี่ครับลักษณะการหากที่เขาสิเดินนะครับ หากเขาก็เริ่มสิออกจากถาดแล้วครับ นะครับเขาเตรียมตามที่ผมบอกแล้วเขาก็ลงมือปลูกเลยครับอันนี้ นะครับจากการแช่พันธุ์อย่างเรียบร้อยแล้ว ตื่นมาก็ปลูกนะครับทีมงานก็ปลูกครับ ลักษณะการปลูกนะครับเขาเจาะหลุมนะครับเจาะหลุมเอาไม้กระทุ้งดินลงให้เป็นหลุมให้หลุมให้เพียงกับ เบ้าปลูกนะครับบางคนก็ปลูกลึกลึกไหลก็บ่ดีนะครับตื้นไหลก็บ่ดีความบ่ดีคือ ปากหลุมเนี่ยครับกับเบ้าเนี่ยให้เพียงกันให้เสมอกันปุ๊บไม้สักนี่เขาต้อง mark ไว้ครับ mark เป็นจุดไว้แท่งจุบๆเป็นหลุมไว้แล้วก็เอาก้านี่ลงไป สิ่งสำคัญคือเอามือกดดินกับรากให้มันแน่นนะครับ บางคนบ่กดก็มีครับผมไปเห็นบ่กดก็มีแต่ว่าสิ่งคือกดให้รากเขามันเดินเร็วนะครับนี่ครับลักษณะเอามือกดจังซี่ครับ กด ปึ๊บปึ๊บไปเลยครับ นะครับหลังจากปลูกเสร็จจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ นี่ทีมงานเฮาครับอยู่ไสก็ไปปลูกนำกันเบิดเลยเนาะ พอสมควรสวนหนึ่งก็ปลูกได้หลายคนครับ และสิ่งสำคัญครับพริกยูนิไลฟ์ต้องมีคือไม้ไผ่ ถ้าบ่มีไม้ไผ่คือบ่ได้ครับเวลาเขาปลูกเขาดูแลแล้วมันสิหนัก ตัวนี้คือไม้ไผ่เขาไปปักหลักดึงเชือกนะครับ เรื่องผมเนี่ยโหเตรียมครับเบิดหลายกอแล้ว นะครับพริก ที่เกิดอาการจังซี่เกิดมาจากว่าเขา เอาต้นพันธุ์นี่ไปตากแดดบ่พอนะครับคือกระตุ้นแดดเขาบ่ได้เขามาถือแดดมาถือความร้อนต้นเขาสิเป็นแนวกิ่วจังซี่ครับเป็นไม้ข้อดินครับลักษณะจังซี่คือถอนถิ่มเลยครับบ่เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องเอากล้าพริกเนี่ย ไปตากแดดนะครับไปปรับสภาพแดดเขาให้ได้ก่อนให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนเขาแข็งก่อนอันนี้เกิดจากต้นเขาบ่แข็งนะครับต้นเขาอ่อน นะครับ ผลิตภัณฑ์พริกนะครับ อายุ5ถึง45วันในช่วงนี้ครับช่วงแรกนะครับ การที่ให้พริกเจริญเติบโตในช่วงแรกคือเราต้องให้ปุ๋ยแบบไหนแน่ครับปุ๋ยสำคัญคือยูนิค3096นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยธาตุหลักนะครับบำรุงต้น บำรุงยอดนะครับเร่งรากเพิ่มยอดนะครับ สิมีอาหารหลักอาหารรองนะครับสิ่งที่สำคัญคือนะครับอันนี้เป็นอาหารทางใบนะครับอย่างปุ๋ยยูนิค3096เนี่ยเป็นทางดินนะครับเขาก็ต้องมาเสริมทางใบนะครับสิ่งแรกก็มีคาร์โบกรีนซีวิวบวก ยูแผ่นแดงยูแผ่นเขียวนะครับเป็นอาหารหลัก หรือยูนิฟอร์ดเอ็นเขาใส่สลับกัน แผ่นเขียวกับเอ็นเป็นปุ๋ยตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปคือบวกกิตตันแคลเคียซิงพัดนะครับเป็นอาหารรองนะครับ อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบเลยครับ แล้วก็ เขาต้องให้ไปพร้อมกันก็คือ ชุดฆ่าแมลงอันนี้มาแน่นอนครับถ้าปลูกพริกเขาต้องเจอแน่นอนนะครับฆ่าแมลงของเขาก็มีอวอร์ดเข้าดาว ไฟดีดาเบนบวกกันนะครับ หรือสลับกับอวอร์ดบวกไม่เทศและวิดานะครับ อวอร์ดนะครับมีคุณสมบัติคือเขาสิคุ้มไข่แมลงนะครับแมลงเขาจะไปไข่ไปฟักโตก็เขาสิผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่ อวอร์ดตัวเนี้ยไปยับยั้งการเจริญเติบโตหรือการจากไข่เป็นโตนะครับ คือว่าคุ้มไข่นะครับเข้าดาวพวกนี้ก็พวกเพี้ยไฟนะครับ ไฟที่ดาเบียนคือพวกรักษาไร่ตัวนี้คือเขาบวกไปเลยครับผสมกันไปเลย แล้วก็สลับกับอวอร์ดไม่เทียดไอวิดาเขาใส่สลับไปสลับมานะครับอันนี้คือชุดป้องกันแมลงอันนี้คือชุดป้องกันโรคนะครับ บิทโทบวกซับล่านะครับสลับกับไมโครโบคอกบวกเบสเอฟ อันนี้คือโรคเขาต้องมาแน่นอนครับอันนี้คือจุดป้องกันเขาใส่ระบบการป้องกัน คือสีตามตารางเขากำจัดไว้นะครับเมื่อมันเกิดแล้วมาสีดนะครับเอาฉีดไปก่อนคือบิทโทบวกซับล่าแล้วก็สลับไมโครโบคอกบวกเบสเอฟ นะ หรือว่าท่าริ้วตัวนี้นะครับตรงนี้ไอ้โรคนี่มาแท้ๆตรงนี้คือมีส่วนสำคัญนะครับ